สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่เกม Cookie Run Kingdom นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตทีมลง arena กันนะ ที่เราใช้ไต่ขึ้น rank Master นะ กว่าจะไต่ขึ้น rank นี้ได้ก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะไปเดี๋ยวเราไปดูทีมกันก่อนดีกว่าว่าเราใช้ทีมอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูทีมกันเลย ทีมที่เราเลือกใช้ลง arena นะคะ เราใช้เป็น 3 ทีมหลักๆ นี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูที่ทีมแรกเลยดีกว่าว่าเราเลือกใช้เป็นอะไรบ้าง ทีมแรกที่เราเลือกใช้จะใช้เป็น 5 ตัวหลักนี้เลยนะ มาที่ตัวแรกเลยดีกว่า ตัวแรกนะเราใช้เป็นตัวมาดแลนนะคะ มาดแลนเราก็อยู่ที่เลเวล 60 ดาวก็เต็ม max เลยเนาะ พลังต่อสู้ของมาดแลนตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 94,000 นะคะ ในส่วนของท็อปปิ้งที่เราใส่ให้กับคุกกี้มาดแลนตัวนี้เราใส่เป็นท็อปปิ้งโจมตีทั้ง 5 ชิ้นนะ ทั้ง 5 ชิ้นแล้วก็บวก 12 พยายามบวก 12 ไปให้มันเต็ม max เลยนะ แล้วก็เอฟเฟกต์ของตัวท็อปปิ้งอันนี้เราจะเน้นไปที่พลังโจมตีเป็นหลักนะคะ แล้วก็ลดความเสียหายเนาะ แต่ว่าถ้าเพื่อนคนไหนอยากจะเพิ่มความเร็วการโจมตีก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้เรายังหาไม่ได้ก็ได้ประมาณนี้นะ ตัวที่2นะคะจะเป็นตัวแนวหน้าเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นน้องเคฟเนาะ คุกกี้รสเคฟสตรอเบอรี่ตัวนี้นะคะ แล้วก็อยู่ที่เลเวล 60 เหมือนกัน แล้วก็ดาวก็เต็ม max คือ 5 ดาวเลยนะ พลังต่อสู้ของน้องเคฟตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 81,000 นะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งที่เราใส่ให้กับคุกกี้รสเคฟสตรอเบอรี่ตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายทั้ง 5 ชิ้นเลยนะ ทั้ง 5 ชิ้นก็พยายามบวกเต็ม max เลยนะ ถ้าเพื่อนใครอยากจะใช้ลองใช้ตามเรานะ ในส่วนของเอฟเฟกที่เราเลือกใช้ให้กับท็อปปิ้งตัวนี้เราจะเน้นไปที่ลดความเสียหายเป็นหลักเลยนะคะ ในส่วนของกองกลางที่เราเลือกใช้นะ เราใช้เป็นคุกกี้นางฟ้าทะเลนะคะ ถือว่าเป็นตัวที่ใครๆก็อยากตามหานะ ตัวนี้แบบหายากมาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ามันเกลือมากเลยมันถึงหายากหรือเปล่านะ คุกกี้นางฟ้าทะเลตัวนี้นะคะ เราก็อัพพยายามอัพมันอยู่ที่เลเวล 60 เนาะ ดาวก็ได้แค่ประมาณ 1 ดาวเนาะ แต่ว่ามีโอกาสได้เพิ่มอีกดาวก็ยากจะหาเหมือนกันนะ พลังต่อสู้ของตัวนางฟ้าทะเลตัวนี้นะคะอยู่ที่ 150,000 นะ ในส่วนของท็อปปิ้งที่เราใส่ให้กับคุกกี้นางฟ้าทะเลตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหาย 3 ชิ้น แล้วก็ท็อปปิ้ง cool time 2 ชิ้นเนาะ ทั้ง 5 ชิ้นนี้เราก็พยายามบวก 12 เต็ม max เลยนะคะ ในส่วนของเอฟเฟกต์ตัวท็อปปิ้งอันนี้เราจะเน้นไปที่ลดความเสียหายแล้วก็ cool time เป็นหลักเลยเนาะ เพราะว่าเราอยากจะให้ตัวเนี้ยมันยืนนานๆหน่อยแล้วก็ skill ออกไวๆด้วยเนาะ เราก็เลยใช้ประมาณแบบนี้นะ แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายของทีมนะ เรียกว่าเป็นแนว support ของทีมก็ว่าได้นะคะ มาที่ตัวแรกเลยดีกว่า ตัวแรกที่เราเลือกใช้นะ เราใช้เป็นเพียววาลิลานะคะ ตัวเพียววาลิลาก็เลเวล 60 นะคะ ดาวตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 3 ดาวเนาะ พลังต่อสู้ของเพียวก็ประมาณ 72,000 นะคะ ในส่วนท็อปปิ้งที่เราใส่ให้กับคุกกี้เพียวเวลาตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหาย 4 ชิ้นนะ แล้วก็ท็อปปิ้ง cool time อีก 1 ชิ้นนะคะ เพราะว่าเราอยากจะให้ตัวเพียวเวลามันแบบยืนทนๆหน่อยเนาะ ไม่ใช่ว่าโดน skill ครั้งเดียวแล้วตายอะไรเงี้ย ให้แบบยืนช่วยทีมอีกหน่อยนะ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกที่เราใส่ให้กับท็อปปิ้งตัวนี้นะคะ เราจะเน้นไปที่ลดความเสียหายเป็นหลักนะ แล้วก็ไปที่ cool time อันนี้แล้วก็จะเป็นลดความเสียหาย critical อีกนิดหน่อยเนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายของแนวหลังนะคะ จะเป็นคุกกี้มิ้นท์ช็อกโก้นะ ตัวนี้เราอยู่ที่เลเวล 60 เหมือนกันนะ แล้วก็ดาวคือเต็ม max คือ 5 ดาวเลยนะคะ พลังต่อสู้ของมิ้นท์ช็อกโก้ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 73,000 นะ ในส่วนของท็อปปิ้งที่เราใส่ให้กับคุกกี้มิ้นท์ช็อกโก้ตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นลดความเสียหาย 3 ชิ้น แล้วก็ cool time อีก 2 ชิ้นนะคะ ทั้ง 5 ชิ้นแล้วก็บวก 12 เต็ม max เลยเนาะ เพราะว่าเราอยากจะได้ buff ของตัวมิ้นท์ช็อกโก้แล้วก็ให้มันออก skill เร็วๆหน่อย แล้วก็ให้มันยืนแบบอีกนิดให้ทนอีกหน่อยละกันเนาะ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกที่เราใส่ให้กับท็อปปิ้งของมิ้นท์ช็อกโก้ตัวนี้นะคะ เราจะเน้นไปที่ cool time เป็นหลักแล้วก็ลดความเสียหายนะ ในส่วนสมบัติที่เราเลือกใช้นะคะ ลง arena ของทีมที่ 1 ทีมนี้นะ เราใช้เป็น 3 ตัวหลักๆนี้เลยนะคะ อันแรกนะจะเป็นผ้าคลุมวิญญาณนะคะ ตำราพิชิตศึก แล้วก็สุดท้ายจะเป็นนาฬิกานุ่มนิ่มนะสำหรับทีมนี้นะคะ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราเจอทีมพวกที่มีนางฟ้าทะเล ลูกเกดดำชะเอม หรือจะเป็นทีมที่มีนางฟ้าทะเลลาเต้แล้วก็ลูกเกดดำนะ แล้วก็อีกทีมหนึ่งนะที่เราจะเลือกใช้ทีมนี้เราก็จะเป็นพวกทีมแนวสาย stun นะ ถ้าเราเจออย่างมีสาวเจ้าป่าอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้เรายังพอสู้ไหวนะคะ แต่ว่าถ้าเราเจอทีมที่มีแบบน้องฉลามเชอร์เบตอย่างเงี้ย ถ้าเจอนะเป็นไปได้อะเลี่ยงนะ เพราะว่าโอกาสที่เราจะแพ้คือสูงมากสำหรับทีมที่ 2 นะที่เราเลือกใช้ลง arena นะคะ เราเลือกใช้เป็น 5 ตัวหลักนี้เลยนะ แนวหน้านะเราเลือกใช้เป็นตัวน้องเคฟเนาะน้องเคฟอ่ะเราจะให้เป็นตัวยืนเดี่ยวของทีมนี้เลยนะคะซึ่งแตกต่างกับทีมแรกเนาะที่เราเลือกใช้เป็น 2 ตัวนะ สำหรับกองกลางที่เราเลือกใช้นะ เราเลือกใช้เป็น 2 ตัวนี้เลยนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวนางฟ้าทะเลนะ ตัวที่2นะเราเลือกใช้เป็นน้องฉลามเชอร์เบตเนาะสำหรับแนวหลังนะเราเลือกใช้เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับทีมแรกนะ ก็จะเป็นตัวเพียววานิลาแล้วก็ตัวมินช็อกโก้นะคะสำหรับสมบัติที่เราเลือกใช้สำหรับทีมนี้นะ ทีมที่2เนี่ยเราเลือกใช้เป็น 3 ตัวนี้นะ ตัวแรกนะก็จะเป็นสมบัติคือตำราพิชิตศึกนะคะ นาฬิกานุ่มนิ่มแล้วก็ขนแวววาวนะคะสำหรับตัวฉลามเชอร์เบตนะที่เราเลือกใช้ตัวนี้นะคะ เราอยู่ที่เลเวล 60 นะ ตอนนี้น้องอยู่ที่ประมาณ 3 ดาวเนาะพลังต่อสู้ของตัวฉลามเชอร์เบตตัวนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 140,000 นะคะสำหรับท็อปปิ้งที่เราเลือกใช้ให้กับคุกกี้ฉลามเชอร์เบตตัวนี้นะคะ เราเลือกใช้เป็นท็อปปิ้ง cool time ทั้ง 5 ชิ้นเลยนะ ทั้ง 5 ชิ้นก็บวก 12 เต็ม max เลยเนาะเพราะว่าเราอยากจะให้ตัวน้องฉลามเชอร์เบตออก skill แบบเร็วๆหน่อยเนาะสำหรับตัวเอฟเฟกที่เราเลือกใช้กับท็อปปิ้งตัวนี้นะ เราจะเน้นไปที่เอฟเฟกของ cool time เป็นหลักเลยนะคะ แล้วก็ ลดความเสียหายนะสำหรับทีมที่ 2 นี้นะ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราเจอทีมที่มีตัวแท้ง2ตัวยืนข้างหน้านะ โอกาสที่ทีมเนี้ยจะชนะมันก็จะมากขึ้นด้วยนะสำหรับทีมที่ 3 ที่เราเลือกใช้ลง arena นะ เราใช้เป็น 5 ตัวหลักนี้เลยนะคะ แนวหน้านะเราใช้เป็นตัวมาดแลนนะ รอบนี้เราใช้เป็นมาดแลนยืนตัวเดียวนะ แตกต่างจากรอบที่2เนาะทีมที่2อ่ะที่เราใช้เป็นตัวน้องเคฟนะสำหรับกองกลางนะที่เราเลือกใช้ก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับกองกลางตัวนี้นะ เราเลือกใช้เป็นนางฟ้าทะเลนะ แต่ว่ารอบนี้เราใช้เป็นตัวไลแลกนะน้องไลแลกมานะรอบนี้สำหรับทีมนี้นะคะ แล้วก็สำหรับแนวหลังนะ ทีมสาย support ของเรานะ เราใช้เป็น 2 ตัวเจ้าประจำของเราเลยนะ ก็จะใช้เป็นตัวมินช็อกโก้แล้วก็ตัวเพียววานิลานะคะสำหรับสมบัติที่เราเลือกใช้ในรอบนี้นะสำหรับทีมที่ 3 นี้นะเราเลือกใช้เป็นตำราพิชิตศึกนะคะ นาฬิกานุ่มนิ่มแล้วก็ผ้าคลุมนะสำหรับคุกกี้รสไลแลกตัวนี้นะคะ เราใช้อยู่ที่เลเวล 60 นะ ตอนนี้ไลแลกเราอยู่ที่ประมาณ 4 ดาวนะ อุตส่าห์มาถึง 4 ดาวแล้ว กว่าจะปั้นมาได้เนาะพลังต่อสู้ตอนนี้ของไลแลกอยู่ที่ประมาณ 85,000 นะคะ ตอนนี้เลเวล skill ก็อยู่ที่ประมาณ 60 เหมือนกันนะ เต็ม max เลยสำหรับท็อปปิ้งที่เราใส่ให้กับคุกกี้รสไลแลกตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นท็อปปิ้งโจมตี 3 ชิ้นนะ แล้วก็ท็อปปิ้งลดความเสียหายอีก 2 ชิ้นนะ ทั้ง 5 ชิ้นเราก็บวก 12 เต็ม max เลยนะคะ เพราะว่าเราอยากจะให้ตัวไลแลกมันโจมตีแรงๆ แล้วก็ยืนทนๆด้วยเนาะเราก็เลยใส่ประมาณนี้เลย ในส่วนของเอฟเฟกที่เราใส่ให้กับท็อปปิ้งตัวนี้นะเราจะเน้นไปที่เอฟเฟกของพลังโจมตีเป็นหลักนะ แล้วก็ลดความเสียหายนะคะ ทีมที่ 3 นี้นะคะ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราเจอทีมที่มีน้องฉลามเชอร์เบตนะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะชนะไปตลอดนะ ก็จะมีแพ้บ้างชนะบ้างเนาะเราเลยไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะสำหรับทีมนี้นะคะ เราจะใช้เน้นหลักๆ ก็คือจะเป็นทีมที่ 1 กับทีมที่ 2 นะ งั้นเดี๋ยวจะไปลองลงให้ดูกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าแต่ละทีมที่เราจัดมาแล้วพอไปเจอแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไงบ้างนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ทีมแรกที่เราจะเจอนะรอบนี้เราเจอน้องฉลามเชอร์เบตด้วยนะคะ งั้นเราต้องเลือกทีมที่ 3 เนาะมาเราไปดูกันก่อนว่าจะชนะจริงหรือเปล่านะเพราะใช้ทีมนี้เราเจอกับน้องฉลามเชอร์เบตป่ะ มาแล้วมาแล้วโอ้โห โดนตันก่อนเหรอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพิ่งบอกว่าจะชนะหรือเปล่าเฮ้ยเอาจริงดิ เฮ้ยโอ้ยได้อยู่ เฮ้ยฟาดฟาดฟาดเอ้ยเฮ้ยพอได้นะ อย่าโอ้ยโดนอีกแล้วว่ะโอ้ยมึนทั้งทีมเลยอะ เอ้ยอย่ายอมแพ้นั่นแหละ โอ้ยฮิวฮิวฮิวกันไว้ก่อน เอ้ยเอ้ยมีโอกาสชนะอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยแต่ว่ามึนอีกแล้วเฮ้ย นั่นแหละโอ้ยเอ้ยโอ้โห เขาฮิวทันเอ้ยได้อยู่เอ้ยเหลือ2ตัวนั่นแหละ ชนะด้วย ในส่วนของ damage ที่ทำได้ในรอบนี้นะ อันดับหนึ่งก็จะเป็นตัวมาดแลนนะคะรองลงมาจะเป็นนางฟ้าทะเลแล้วก็ไลแลกเนาะแต่ว่าสูสีเหมือนกันนะ3ตัวนี้ก็ระดับล้านเหมือนกันนะมาเดี๋ยวเรามาต่อรอบที่2เลยดีกว่า รอบที่2นี้เราเจอแท้ง2ตัวนะ เพราะงั้นเราจะเลือกใช้เป็นทีมที่2เนาะทีมนี้นะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่าว่าพอเจอแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะ มาแล้วมาแล้ว โหยฟาดฟาดโอ้ นั่นโอ้ โอ้โห skill พร้อมกันเลยมะเนี่ย โอ้โหโดนเขาปาดอีกแล้ว เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยเอ้ยอย่างนั้นแหละ โอ้โดนอีกแล้วโอ้ยมึนมึนอีกแล้ว อุ้ย โดนซะบ้างมึนบ้างมึนบ้างทำแต่เรา โอ้ น้องแหละ นั่นแหละนั่นแหละ เอ้ยโอ้ยเอ้ยสูสีอยู่นะ เอ้ยเอ้ยอีกสักทีนั่นแหละนางฟ้าทะเล เอ้ยเอ้ย น้องฉลามฉลามจัดการ เอ้ยเอ้ยคนละจึกสองจึกโอ้โห โอ้ยเขาออก skill ดีจริงๆเลย ตันเอาเราก็ไม่น้อยหน้าเรียบร้อยสิในส่วนของ damage ที่ทำได้ในรอบนี้นะอันดับหนึ่งจะเป็นนางฟ้าทะเลเลยนะคะรองมาจะเป็นน้องฉลามเชอร์เบตเนาะแล้วก็ตัวน้องเคฟนะคะ โอ้แต่ฝั่งนี้เขาก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะ1.7 ล้านเหมือนกันนะนางฟ้าทะเล สุดยอดสุดยอดจริงๆโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาต่ออีกสักรอบเลยละกันรอบนี้เราเจอสาย stun นะมีทั้งนางฟ้าทะเลทั้งอุกกี้พุกก้านะยังเจอนางฟ้าทะเลอีกโอ้ มา เรามาเจอกับทีมแรกเราหน่อยไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะคะไม่รู้ว่าจะแตกหรือจะเป็นยังไงนะมาเดี๋ยวเราไปเริ่มสู้กันเลยดีกว่า มาเร็วมาเร็วโอ้โหมาถึงก็โดนเขาตันหน้าเลยโอ้โห โอ้ ไหวไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นไหม ได้โจมตีบ้างแล้ว ปาดปาดปาดโอ้โห กีพูก้ามันห้าวมากโอ้โหเราโดนบุกอย่างเดียวเลยอะเฮ้ยเฮ้ยไหวไหมเนี่ย ทำบ้างอย่าว่าทำแต่เราฝั่งเดียวนะ นั่นแหละนั่นแหละ ผลักผลักโอ้ย เอ้ยเฮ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 ้ยอีกอุ้ยเฮ้ยไม่ใช่สิหุยเขาฮิวเราก็ต้องฮิวบ้างสินางฟ้าทะเล เอ้ย ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสูสีนะ เฮ้ยอีกนิดนะเอ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเอ้ย นางฟ้าทะเลแหละ อีกนิดลูกอีกนิด สู้เขาเฮ้ยเหลือตัวเคฟตัวเดียวนั่นแหละโอ้ยไอ้ damage ที่ทำได้ในรอบนี้นะโอ้อันดับหนึ่งเราเป็นตัวมาดแลนเนาะโอ้1.8 ล้านตัวเดียวเลยอะรองลงมาจะเป็นตัวนางฟ้าทะเล1.6 ล้านนะคะแล้วก็จะเป็นตัวน้องเคฟเนาะโอ้โหดูฝั่งตรงข้ามเขานางฟ้าทะเล ล่อไป1.9 ล้านเลยนะ สุดยอดสุดยอดจริงๆงั้นเดี๋ยวเราแถมให้อีกสักรอบแล้วกันรอบสุดท้ายมาเดี๋ยวไปลองดูเลยดีกว่าว่าเจอทีมแบบนี้เราจะเป็นยังไงบ้างนะทีมนี้เราเจอทั้งชะเอมทั้งลูกเกดดำตัวนางฟ้าทะเลด้วยนะมาทีมที่เราเลือกใช้นะคะรอบนี้เราใช้เป็นทีมที่1นะที่เราเซตไว้นะคะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มสู้กันเลยดีกว่านะ มาแล้วมาแล้วเอ้ยนี่น้องเคฟบอกว่าเจอฉันหน่อยโอ้โหโดนเขาผลักอีกแล้วโอ้โหโดนสตันโดนก่อนตลอดนี่เป็นไงบ้างอะโดนซะบ้าง นั่นแหละนั่นแหละ โอ้โห นัวเนียมากเลยตอนนี้แบบ <laughs> เอ้ยเอ้ยโหยโดนอีกแล้วว่ะ เอ้ย ฮิวสินั่นแหละโหยพอดีเอ้ยฮิวอีกที อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้โอ้ยมันส่งกีกี้มาตีเราด้วยเอ้ย เฮ้ยเขาสตันดีจังเลยเว้ยตัวนางฟ้าทะเลเอ้ยเราอุ้ย นั่นแหละโอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว สู้เขาสู้เขาเขาตัวฮิวเขาหายไปละโห เฮ้ย ไหวไหมเนี่ยไหวสิ เรียบร้อยเรียบร้อยสิในส่วนของ damage ที่ทำได้ในรอบนี้นะโอ้นางฟ้าทะเลเราตัวเดียวคือ2.1 ล้านนะแล้วตัวมาดแลนด์ก็1,800,000นะคะ อุ้ยสุดยอดจริงๆรอบนี้ damage กันแบบหนักหน่วงมาก
คลิปลง arena เราก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ เพื่อนๆคนไหนมีทีมที่อยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ